นี้สำหรับคนที่เจอกับคนอิจฉา มีคนนินทาเยอะ หรือว่าคนที่เป็นคนขี้อิจฉา อันแรกคือฌอนอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าความรู้สึกอิจฉามันเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอด ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ตอนมนุษย์มีเผ่า คนที่อยู่ในเผ่าแล้วด้อยที่สุด เขาสามารถมีโอกาสที่จะถูกทิ้งไป พอเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนด้อยที่สุด เขามีสองทางที่จะเลือก เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองหรือว่าลดคุณค่าในคนอื่น ไปนินทาคนอื่น พูดให้คนอื่นคิดว่าคนนี้ไม่ดี หรือว่าไปด่าคนนั้นเลย ให้เขารู้สึกด้อยกว่า ส่วนใหญ่มนุษย์จะเลือกอันที่สอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด เขาไม่ต้องไปฝึกอะไรเลย เขาแค่พูด คนที่อิจฉาเขาจะรู้สึกว่าเขาด้อย เขาตัวเล็ก พอเขาพูดแล้วทำให้คนนี้รู้สึกด้อยกว่า คนอิจฉาเขาจะรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญทันทีเลย เหนือกว่าคนนี้ พอเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะสามารถเห็นใจคนที่เป็นคนที่อิจฉาว่าเขารู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในตัวเอง เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะกดคนอื่นให้ต่ำลง วิธีแก้ก็คือทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญแล้วมีค่าเขาไม่ต้องแบบมาใช้วิธีนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกสำคัญสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนที่อิจฉาคนอยากจะปรับนิสัยนี้ สิ่งแรกก็คืออย่าไปต่อต้านความรู้สึกอิจฉา เพราะว่าในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า resistance equals persistence ก็สิ่งที่เราพูดกับตัวเองว่าเราไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นเราสามารถมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นที่เราจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราเข้าใจความอิจฉาว่ามันมีเจตนาดี มันเป็นสัญชาตญาณที่จะเอาตัวรอด เราก็จะเป็นกลางกับมันมากขึ้น พอเราเป็นกลางกับมันมีสองทางที่จะเลือก เพิ่มคุณค่าในตัวเอง หรือว่าลดคุณค่าในคนอื่น ฌอนแนะนำให้เราไปเพิ่มทักษะ เพิ่มความรู้เพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าในตัวเรา สักพักหนึ่งคุณจะไม่อิจฉาคนอื่น เพราะว่าคุณก็จะไปโฟกัสกับตัวเองแล้วจะสนุกกับการพัฒนาตัวเอง ความอิจฉามันจะหายไปเลย ถ้าคุณเป็นคนที่มีคนนินทาเยอะหรือว่าหมั่นไส้หรือว่าอิจฉา เราอาจจะต้องทบทวนตัวเองอีกที เราดูว่าเราเป็นคนที่พูดถึงตัวเองเยอะเกินไปไหม เล่าถึงชีวิตว่าชีวิตเราดีมากแค่ไหน ให้คนอื่นฟังเยอะไหม เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเราแค่ภูมิใจในตัวเอง เราอยากจะเล่าให้คนอื่นฟัง แต่บางทีสิ่งที่เราพูดออกมา มันอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของเราไม่ดีเหมือนคนนี้ หรือว่าทำไมเขาได้โอกาสอันนี้ หรือว่าทำไมเขาโชคดีขนาดนั้น มันอาจจะทำให้เขา รู้สึกไม่ดีกับชีวิตของเขาเอง พอเราเข้าใจว่าคำพูดสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกด้อย เราก็จะระวังคำพูดของตัวเอง เราจะสามารถปรับตัวเอง ผมหวังว่าความคิดอันนี้สามารถช่วยคุณหรือว่า ช่วยคนที่คุณรักครับ ผม ฌอน บูรณะหิรัญ